สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะเป็นภาคต่อจากเรื่อง The Magical Unicorn จากตอนที่แล้วค่ะ ที่ยูนิคอร์นชายเนี่ยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ก็เลยวิ่งหนี Princess Annie เนี่ยเข้าไปในป่าวิเศษ แล้ว Princess Annie ก็ควบม้ายูนิคอร์นอีกตัวหนึ่งเนี่ยเข้าไปตามหา เราไปดูกันนะคะว่าตามหาเจอไหม As soon as Shine was about to make a wish, Annie and the unicorn arrived. Annie took Shine back to the palace, and for the rest of that day, Shine was thinking about the magical tree and the wish. ทันทีที่ชายเนี่ยเกือบจะอธิษฐานละ แต่ว่ายูนิคอร์นเนี่ยมาถึงพอดี แอนนี่ก็เลยพาชายเนี่ยกลับไปที่วัง แล้วช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของวันนั้นน่ะ ชายก็เฝ้าครุ่นคิดถึงแต่ต้นไม้วิเศษ แล้วก็คำอธิษฐาน คืออยากจะอธิษฐานแต่ว่าไม่ทันแค่แป๊บเดียวเองนะคะ The very next day, Shine just had to run out of the palace stable and visit the magical tree once more. She finally arrived and she wished she had wings and sparkle just like the other unicorns. วันรุ่งขึ้น ชายก็วิ่งออกมาจากคอกม้าแล้วก็มาที่ต้นไม้วิเศษเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดก็มาถึง ก็เลยอธิษฐานอยากให้มีปีกนะคะ แล้วก็มีประกายระยิบระยับเหมือนยูนิคอร์นตัวอื่น A gust of wind blew and at last Shine had beautiful pink and purple sparkly wings, and she shimmers with gold sparkles, and she felt so delighted with happiness. มีลมกรรโชกพัดมาวูบหนึ่ง และในที่สุด Shine ก็มีปีกสีชมพู สีม่วงนะคะ สีชมพูและสีม่วงทูโทน ที่เป็นประกายระยิบระยับ ลอง imagine ดูนะคะว่ามันจะแบบสวยเลิศขนาดไหน แล้วก็มีอะไรคะ เธอรู้สึกว่ามันแบบมีประกายสีทองด้วยนะคะ เป็นเกล็ดสีทองเต็มไปหมดเลย แล้วชายก็รู้สึกแบบดีใจยินดีมากเลย แล้วก็เต็มไปด้วยความสุข She ran as fast as she could back to the palace, where all the other unicorns admired her beautiful gold sparkles and pink and purple wings. ชายก็วิ่งกลับไปที่วังแบบเร็วที่สุดเลยค่ะ เท่าที่จะเร็วได้ด้วยความดีใจนะคะ พอไปถึงปุ๊บยูนิคอร์นตัวอื่นเห็นก็โอ้ชื่นชมกับปีกที่สวยงามนะคะ ที่เป็นทั้งสีม่วง สีชมพู แล้วก็เป็นประกายสีทองระยิบระยับเลย Shine was never unhappy again and lived happily ever after in the enchanted wood with Princess Annie and all her friendly unicorns. ชายก็ไม่เคยไม่มีความสุข ตรงนี้คือปฏิเสธซ้อนปฏิเสธนะคะ never unhappy ก็คือลบกับลบก็เป็นบวกนะคะ ปฏิเสธซ้อนปฏิเสธ ไม่เคยไม่มีความสุขก็เท่ากับมีความสุขนั่นเองนะคะ แปลไทยเป็นไทยนิดนึง แล้วก็อาศัยอยู่อย่างมีความสุขในป่าวิเศษนี้กับ Princess Annie กับเพื่อนๆยูนิคอร์นตัวอื่น อย่างเป็นกันเองมีความสุข ก็ happy ending ค่ะ เรามาดูคำศัพท์กันนิดนึงค่ะ Vocabulary one arrive มาถึง two wings ปีก three a gust of wind ลมกรรโชก four at last ในที่สุด five purple สีม่วง six delighted ยินดี seven admire ชื่นชม และ last one ค่ะ friendly เป็นกันเองนะคะ ใครๆก็ต้องการคนที่ friendly relationship นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ